สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ คลิปนี้ขอมาอัปเดตในส่วนของการทางพิเศษกันบ้างนะคะ เป็นโครงการทางด่วนที่หลายๆคนอยากจะฟังข่าวอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเป็นเส้นทางฉลองรัชนครนายกสระบุรีค่ะ ประเดิมเฟสแรกทุ่มกว่าเกือบ สองหมื่น ล้านนะคะ จะเริ่มสร้างเมื่อไหร่และจะได้ใช้ปีไหนเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันที่คลิปนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการพิเศษสายฉลองรัชนครนายกสระบุรี โดยได้ระบุว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยมีความพร้อมที่จะผลักดันเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าผ่านการพิจารณาการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือว่า อี ไอ เอ เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำการศึกษาออกแบบรายละเอียดโครงการแล้วเสร็จอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอคณะกรรมการ หรือบอร์ดการทางพิเศษนะคะ เพื่อเริ่มต้นเดินหน้าลงทุนโครงการค่ะ ภาพรวมโครงการเนี่ยมีความพร้อมหมดแล้ว มีการจัดรับฟังความคิดเห็นภาคประชาชนและส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยทุกฝ่ายก็พร้อมสนับสนุนให้พัฒนาโครงการนี้นะคะ เบื้องต้นการทางพิเศษก็คาดว่าถ้าบอร์ดพิจารณาอนุมัติแล้วก็จะเสนอโครงการเข้าสู่ที่ประชุมครม.ภายในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ หรืออย่างช้าที่สุดก็จะเป็นปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แผนพัฒนาโครงการการทางพิเศษนะคะ แบ่งการก่อสร้างออกเป็น สี่ ระยะ โดยระยะที่หนึ่งเนี่ยจะเริ่มจากจุดเชื่อมต่อจากทางพิเศษฉลองรัชก็คืออาจนรงค์รามอินทราและวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร บริเวณด่านจตุโชติมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกไปถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครหรือว่าถนนกาญจนาภิเษกตัดถนนหทัยราษฎร์และถนนนิมิตรใหม่และถนนลำลูกกาค่ะ จะไปสิ้นสุดบริเวณวงแหวนรอบที่สามของกรมทางหลวงนะคะ มีระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเบื้องต้นนะคะ งานก่อสร้างระยะแรกการทางพิเศษจะดำเนินการลงทุนพัฒนาเอง โดยจะใช้วงเงินลงทุนประมาณ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านบาท ซึ่งก็ปรับลดจากเดิมที่ตั้งเป้าไว้ สองหมื่น ล้านบาทนะคะ เนื่องจากมีการปรับแบบก่อสร้างและก็ลดระยะทางไปประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ ส่งผลให้วงเงินดังกล่าวแบ่งเป็นค่าก่อสร้าง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ หมื่นล้านบาท และส่วนที่การทางพิเศษจะลงทุนเองนะคะ และจัดค่ากรรมสิทธิ์ที่ดิน หนึ่งจุดหก พันล้านบาทที่ต้องขอสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลค่ะรูปแบบการลงทุนนะคะ จะใช้รูปแบบการออกพันธบัตรวงเงิน หนึ่งจุดเจ็ดสี่ หมื่นล้านบาท เนื่องจากว่ามีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำที่สุดในขณะนี้ โดยประเมินว่าจะมีอัตราดอกเบี้ยประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินทุนที่ระดมทุนผ่านกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทยหรือ Thailand Future Fund เนี่ยปัจจุบันได้นำมาใช้จ่ายดำเนินโครงการอื่นๆไปเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งนี้นะคะ ในส่วนแผนพัฒนาในระยะต่อไปการทางพิเศษก็จะทยอยลงทุนเมื่อมีการเปิดให้บริการระยะแรกแล้ว และก็มีปริมาณการใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยแบ่งเป็นระยะที่สอง มีแนวเส้นทางเริ่มจากบริเวณถนนวงแหวนรอบที่สาม ทางหลวงชนบทนยสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปยังถนนรังสิตนครนายกบริเวณด้านหลังศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะและสำหรับระยะที่สามนะคะแนวเส้นทางจะเริ่มต้นจากถนนรังสิตไปถึงนครนายกขึ้นไปทางเหนือตัดผ่านทางหลวงหมายเลขสามสิบสามถนนสุวรรณสอน บริเวณกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสิบหกบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะและส่วนระยะที่สี่จะเริ่มต้นจากถนนสุวรรณสอนไปถึงทางเลี่ยงเมืองสระบุรีสิ้นสุดโครงการที่ถนนมิตรภาพบริเวณกิโลเมตรที่ สิบบวกเจ็ดศูนย์ศูนย์ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรวงเงินลงทุนทั้งหมด สี่ ระยะเนี่ยประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทโดยจะแบ่งเป็นค่าก่อสร้าง เจ็ดจุดสาม หมื่นล้านบาทและค่าเวนคืนที่ดินประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะโครงการทางพิเศษสายฉลองรัชนครนายกสระบุรีนะคะหากได้รับการอนุมัติจากครม.ภายในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้เนี่ยคาดว่าจะสามารถเริ่มขั้นตอนเปิดหาผู้รับจ้างก่อสร้างได้ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะหลังจากนั้นก็จะเริ่มก่อสร้างโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะและคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจากแผนเดิมก็ถือว่าล่าช้ากว่าเป้าหมายที่คาดการไว้ก็คือคาดว่าจะเปิดให้ใช้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการทางพิเศษที่สำคัญและก็มีความจำเป็นในการพัฒนาเนื่องจากจะเป็นโครงการที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกปลอดภัยแล้วก็ประหยัดเวลาแก่ผู้ใช้เส้นทางที่เดินทางจากกรุงเทพไปยังภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและถนนพหลโยธินนะคะรวมไปถึงระบบโครงข่ายถนนปัจจุบันที่แนวเส้นทางโครงการตัดผ่านค่ะสำหรับการก่อสร้างนะคะจะเป็นทางยกระดับขนาด หก ช่องทางจราจรทิศทางละ สาม ช่องทางค่ะกำหนดค่าผ่านทางสำหรับรถยนต์ สี่ ล้อเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทตลอดเส้นทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะโดยมีจุดพักรถ สอง แห่งบริเวณทางขึ้นและลงถนนลำลูกกาและทางขึ้นลงถนนมิตรภาพจะมีศูนย์บริการทางพิเศษหรือว่า Service Center อยู่ที่บริเวณทางขึ้นลงทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ห้า ก็คือถนนรังสิตนครนายกมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไร่ตามที่ออกแบบไว้นะคะจะมีทางขึ้นลงทั้งหมด เก้า แห่งก็คือ หนึ่ง ถนนวงแหวนรอบนอก สอง ถนนหทัยราษฎร์ สาม ถนนลำลูกกา สี่ ทางหลวงชนบทนยสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง องครักษ์ ห้า ถนนรังสิตนครนายกหรือว่าบางอ้อนะคะ หก ถนนสุวรรณสอนหรือว่าบ้านนา เจ็ด ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหก บางปะอินนครราชสีมา แปด ทางเลี่ยงเมืองสระบุรี เก้า ถนนมิตรภาพ แล้วก็มีจุดพักรถ Rest Area หนึ่ง จุดนะคะ บริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางอ้อ การจัดเก็บค่าผ่านทางจะเป็นระบบปิดนะคะ ค่าผ่านทางตามระยะทาง รับบัตรขาเข้า ชำระค่าผ่านทางขาออกค่ะ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะที่หลายๆท่านรอคอย เพราะว่าการเดินทางอย่างเช่นการไปเที่ยวเขาใหญ่นี่ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กับ Nimda Variety แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน หวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ